Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste.
ตื่นมาพร้อมกับบรรยากาศฝนตกอีกแล้วนะคะ ดีค่ะ
ตอนนี้เรากำลังไปไหนกันจ๊ะ
ปีนเขาที่ หาดไร่เล
ตอนนี้เราจองทัวร์ครึ่งวันสำหรับปีนหน้าผาที่ไร่เล ตอนนี้เขามารับเราแล้วค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ เขาบอกว่าคนอื่นเนี่ยเช็คอากาศมาแล้ว ฝนตกเขาเลยไม่ไปกันแต่เราอะเช็คแล้วฝนตกแต่เราก็จะไปอยู่ ฝนตกเป็นเรื่องของฝน ตอนนี้น่าจะไป เอารองเท้าแล้วก็อะไรอะไปที่ร้านเขาก่อนนะเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราถึงจะขึ้นเรือไปที่ไร่เลนะคะ
เราต้องเขียนรายละเอียดก่อนนะครับว่า เป็นใครมาจากไหน
ถ้าหัดปีนดูพี่เนี่ยปีนแบบไม่ยากครับอันนี้คือเป็นหน้าผาเทียม ครับผม หน้าผาเทียมคือในการจับในการไปตัวผมไปเหมือนกันกับหน้าผาจริง หน้าผาจริงคือมันจะเป็นหินเราสามารถดีไซน์ได้แต่เป็นหน้าผาแบบนี้คือเรา มีมูฟให้ก็คือไปตามสีแบบนี้เป็นตัวนะครับคือเคยปีนมาไหม
ปีนในร่ม
ในร่องก็คือ เขาจะบอกเรื่องรองเท้าปีนไหมว่าประมาณไหน
ต้องใส่ให้แน่น
แน่นครับนิดนึงใช่ไหมครับโอเคใช่ หินจริงเนี่ย มันต้องใช้ปลายเท้าจริงๆครับ ครับผมแต่ถ้าเป็น wall indoor มันต้องคือมันก็คือ มันจะสามารถเหยียบได้ก็คือปุ๊บ pocket มันจะใหญ่ แต่ indoor ไอ outdoor นี่คือจะต้องใช้ปลายเท้าจริงๆว่ามันเป็นหินเป็นเชิงหลุมมันจะเป็น อันนี้7เป็น5ขึ้นดีไหม
ค่ะอันนี้มันจะเจ็บมากพอดีแบบค่อนไปทางหลวง
โอเคได้
จะได้ใช้
นี่ น่ารัก
เราจะไปเกาะกัน
นี่ ครับผมไป ลุย
เซ็ตคุณหนูกระเป๋าเนี่ย
เซ็ตคุณหนูพิงอ่ะ
นี่ผมให้พี่เป็นคนครับ
อ๋อขอบคุณครับผม เอาขึ้น ลุย
ไร่เลนี่คือแบบลูกค้าจะปีนผาก่อนเพื่อน
อ่า
ผมเป็นปีนผาที่เนี่ยนะแต่ว่าคือแบบถ้าคนไม่รู้นะคือไม่รู้แต่ถ้าคนรู้นี่คือเป็นอันดับ5ของโลกครับ
อ
อ่าใช่เราก็เคืยได้ยินชื่อเนาะ
ม
อันดับ5ของโลกถ้าใครมีโลกแบบปีนผาอะไรนี่คือ
เราได้ยิน
ไม่รู้นะความรู้สึกผมดีเวลาผมได้ปีนทำมันครับ แต่ละวันแต่ละทางนี่คือมันจะได้ความรู้สึกแบบใหม่ๆดีครับ
อืม
ปีนผาไม่เยอะแบบมาแบบปีนแบบ เอาลงเอาแรงนะมันจะได้อะไรใหม่ๆกลับไปเยอะเลย
อืม
อืม
อันนี้จะเป็นครั้งแรกของพิมที่ปีนแบบปีนผาจริงแล้วค่ะ
ใช่ ได้ไง อ๋อบอกมารับที่ร้านเอ็มก็ได้ มาบอกรับที่ร้านเอ็มก็ได้
สุดยอด
ต้องหลักฐานต้อง
สองคนใช่ไหม
กว้างนิดนึง ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือนะคะกำลังเตรียมตัวที่จะไป หาดไร่เลเพื่อไป
โดดร่ม
ไม่ใช่ไปปีนหน้าผาสิคะ
อ่า
เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นแหล่งปีนผาที่มีชื่อเสียงของโลก ที่นักปีนผาเนี่ยต้องรู้จักแล้วก็ต้องอยากมาแน่นอนค่ะ
ไปเลยครับ
อ๋อไปแล้วค่ะ
<laughs> หาไป ถึงแล้ว
ถึงหาดไร่เลแล้วจ้า
อืม
ผาเต็มเลย
ข้างหลังนู่นเออ
แดดก็มีหน่อยๆถอย
นี่โค้ชของเรา
ถอย
นี่
ได้เลยยินดีต้อนรับ
เออ
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. So I understand what I want.
ผมไม่ได้มาปีนนะครับ ส่งคนมาปีน <laughs> คนนี้
อันนี้นี่เขาขยันขยอยังไงก็ไม่เอาไม่เอา <laughs> ที่ไหนก็ไม่ปีน เฮ้ย
เดี๋ยวตัวไม่มีรูปทำไงแล้ว เออ ใช่ไหมล่ะ
วันที่
อันนี้
เฮีย
อันนี้อย่างนี้
ดี
ได้เลย
<laughs> โอ้มีร้านค้าด้วยนะครับ
ที่นี่เป็นแผนของไร่เล แผนที่ของไร่เลนะครับ
อืม
ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งตะวันออก เรามาเมื่อกี้ก็
อืม
ลงเรือตรงนี้ ตรงนี้คือพระนาง beach เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวก
อืม
viewpoint พวกลากูนครับผมมันอยู่ในเส้นทางเดียวกันหมด แล้วก็เดินไปริมหาดแล้วก็จะมี viewpoint แล้วก็ abseiling down cave ครับผมฝั่งนี้จะเป็นฝั่งตะวันตก นะครับ ก็คือถ้าเราลัดก็ไปทางนี้ได้เลย
อืม
จุดที่เราจะปีนคือตรงไหนนะคะพี่อ่าวพระนางอ๋อ
สี่ทาง พระนาง beach ครับผมอันนี้เป็นจุด peak ของไร่เลเลย
อืมพนางบิชนะครับ
ไป
ตรงนี้
ระวังลิงนะเขาบอกมีลิงด้วย
ได้
Everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
อันนี้วันนี้นะคะแนะนำเส้นทางปีน สำหรับมือใหม่อย่างเรานี่ค่ะ วันนี้พี่หมีเซตให้เราไปตรงนี้
เออ
มันเป็นในร่มเนาะถ้า
ได้
ฝนตกปล่อยๆไม่เปียก
เออ
ตอนนี้พี่หมีกำลังไปเซตอุปกรณ์ให้เราก่อนนะคะ พี่หมีไปแบบเท้าเปล่าค่ะ พี่หมีไม่ต้องสูงมากก็ได้นะคะหนูน่าจะปีนได้ถึงประมาณนั้นแหละค่ะ <laughs> นี่ใส่ยังไม่เป็น ไม่เคยใช้เลย
อ่ะ
ที่นี่มันจะหาห้องน้ำเข้ายากหน่อยนะห้องน้ำคือต้องเดินกลับไปทางที่แผนที่เมื่อกี้นะ
อืม
แต่ถ้าตัวปีนกับเขาเนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องเข้าห้องน้ำเลย
ทำไมอ่ะ
เอาก็ดูดิปีนไปฉี่ก็ลาดฉี่ก็ไหลเลยห้องน้ำไม่ต้องเข้าแล้วครับ
หัวเข่าถ้าว่าหัวเข่าเราชนเนี่ยเรา ไว้ยกไว้ครับใช้ปลายเท้าตลอด
ลองดู
ตอนนี้พิชิตทางแรกเลย25 เมตร 25 เมตรครับ
25 เมตร
ใช่
พระเจ้า
แล้ว ทีนี้เอียงตัวไปทางด้านขวาพี่ ค่อยๆแล้วก็มือขวาไปทางขวาพี่ ยื่นข้างบนสุดเลยบนหัว ใช่เก่งมากพี่
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
ทุกคนตอนนี้ผิงอยู่บน 25 เมตรเหนืออ่าวนางนะคะ ไม่กล้าถ่ายอะไรเยอะเลยค่ะ กลัวโทรศัพท์ร่วง โอ้ยทำได้แล้ว โอ้ทุลักทุเลมากเลยโคตรกลัวเลยค่ะ แต่วิวจากข้างบนสวยมากเลยวิวจากข้างบนสวยมากค่ะพี่เฟิร์สอยู่ข้างล่างนู่น โอ้ยพายุ ข้างล่างก็สั่งจัง เซลฟี่บ้าง ถ่ายรูปบ้าง โอ้ย พอแล้วนะคะ เป็นเกียรติเป็นศรีแก่วงตระกูลแล้วค่ะ ไปแล้วจ้ะเจอกันข้างล่าง
อืม
แน่คราวนี้ทำแบบนั้นก่อนนะอย่างแรกนะ
สุดยอดสุดยอด
ขอบคุณค่ะเท่มากเลยค่ะ
เออ
ตรงอ่ะเปิดหน้า
สุดยอดสุดยอดเออ
มือนึงจับเชือกมือปล่อย
เออ
ลองปล่อยมือก่อนเลยสองข้างที่ยังไม่ปล่อยลง
โอ้ย เกือบถอดใจแล้ว มันจะมีช่วงที่ลงแถวแถวกลางทางอ่ะ
อ่า
พี่หมีใช่ไหมพี่หมีก็จะบอกว่า ให้ไปด้านขวา
ไปทางขวาครับไม่ขึ้นไปแล้วไปทางขวาเลย
แล้วคือผิงอยู่ข้างบนอ่ะ คือมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไปมันจะไปได้ยังไง คือมันเป็น ขาแบบโค้งลงไปอย่างเงี้ย
เออ
แต่แบบพอตั้งสตินับ1 2 3ใช่ไหม แล้วก็แบบ เอาความรู้ที่เรียนมาทั้งหมด โอบนะครับปาบ แล้วก็ค่อยๆอึ๊บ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 แล้วก็ ยื่น สุดท้ายเราก็ไปถึงข้างบน ไหนขอมือ
เออ
เดี๋ยวพี่หมีกำลังเตรียมของแถมให้เรา
ซึ่งเป็นของแถมที่ผิงอยาก
เป็นของแถมที่เรา ไม่เอาก็ได้มั้งไปนู่นอีกแล้วนั่นน่ะ
ได้
โอ้พระเจ้า
เขาเริ่มจะเข้าใจมากขึ้น
อืม ใช่ใช่ ไม่ต้องบอกเยอะนะ
คือมันต้องปีนด้วยตัวเองแบบ
รูทที่2นะคะ ตอนนี้เราอยู่บนสุดของรูทนี้แล้วนะคะ ก็จะต่ำกว่ารูทแรกนิดนึงเนาะ ดีแล้วค่ะที่ทางพี่หมีเขาเซตให้แบบนี้เนาะ เพราะว่า แรงมันเริ่มหมดแล้ว ไอตอนแรกอะคือมันสูงมากแล้วก็เราอะใช้พลังงานไปเยอะค่ะ ตอนนี้ก็ มาประมาณน่าจะ20 เมตรได้อยู่ <laughs> พี่เฟิร์สก็อยู่ข้างหลัง พี่เฟิร์สอยู่ตรงนี้ <laughs> รู้งานดีโบกมือให้ด้วย ไอ้พอแล้วนะคะ ไม่เอา <laughs> ข้างล่างเฮฮามาก พอแล้วค่ะ เอ้ยก็เดี๋ยวลงไปแล้วคง แบบพี่หมีไม่ต้องแถมแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เป็นของแถมที่เรา ไม่เอาดีกว่านะเกรงใจพี่เขา <laughs> เดี๋ยวไปเดินเล่นที่ริมหาดชิวๆดีกว่าค่ะ เดี๋ยวลงไปละ
I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing.
ก็โอเคนะคะ สีทรงศีรษะเราก็อาจจะ ไม่สวยเหมือนเข้าซาลอนมา แต่ว่า เราไปกิจกรรม adventure มาก็อย่างนี้แหละ แต่ว่ามาใกล้ๆมาใกล้ๆแฟนสิคะ
<laughs> ทำไมของตัวไม่มีอะไรเลยวะ
ฉันมาตัวเปล่า
แล้วอันเนี้ย
ไม่จำเป็น เป็นผู้หญิงไม่จำเป็นต้องถืออะไร
อ๋อ
ถือแต่กล้องพอ
อืม
วันนี้ดีที่ว่าเราไม่ cancel ทริปนะคะ แล้วตอนนี้คือเราก็ได้มาปีนผาสมใจ พร้อมกับเดินเล่นที่ไร่เลหาดไร่เล ถึงพี่เฟิร์สจะไม่ได้ปีนแต่ก็ได้มาเดินหาดไร่เลแล้วเนาะเรามีเวลาหลังจากปีนผา1 ชั่วโมง โอ้ยเป็นตาแซ่บหลายวิวสวย ที่นี่ก็มีกิจกรรม ถ้าจะเป็นกิจกรรมของทางโรงแรมที่เขาอยู่บนหาดไร่เล ก็จะมีให้เช่าพวกเรือคายัก แล้วก็ paddle board ให้มาพายเล่น ใกล้ๆเขาบอกว่าตรงนี้นะคะ ถ้าน้ำลงอ่ะ เราสามารถเดินไปตรงนั้นเป็นคล้ายๆทะเลแหวกได้เลย ตรงนั้นนี่ เหมือนฝนจะตกแล้วไม่รู้จะมาตรงนี้หรือเปล่าเนาะ
ถ่ายดีๆนะตัวไม่งั้นเป็นงั้นนะ